เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับผมมีคำถามหนึ่งนะครับผมที่อ่าคุณ คุณ เอ่อ อ่าฮะเดี๋ยวนะ สำหรับอ่า LTO Network นะครับผมคุณซีโร่ถามมาขออธิบายเหรียญ LTO Network แบบละเอียดได้ไหมครับ LTO Network อ่ะจริงๆมันเป็นรูปแบบ On-Chain Trust นะครับผมหรือก็คือ รูปแบบที่เรียกว่าการใช้ Network Hybrid นะครับ Blockchain ความปลอดภัยที่มากที่สุดนะครับผมในระบบนะแล้วก็รูปแบบเอาจริงตัว LTO Network อ่ะมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลอย่างเรานะครับผมโดยตรงนะ คือเขาทำขึ้นมาเพื่อ network ของเครือข่ายของเขาเครือข่ายขององค์กรของเขานะครับซึ่งองค์กรหลายๆอย่างก็จะเข้ามาใน network ของเขาเพื่อใช้งานตัว Hybrid Blockchain นะครับ การกระจายข้อมูลที่ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลบริสุทธิ์ข้อมูลจริงๆนะครับออกมานะ ถามว่าข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรนะครับผม Hybrid Network มันเป็นส่วนหนึ่งที่ผสมผสานนะครับผมระหว่างรูปแบบที่มีการใช้ ไขข้ออะไรฟะเนี่ย ใช้ตัวองค์กรเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ตัว network ลงมานะเวลาไอตัวองค์กรเนี่ยเข้ามาใช้ network นี้นะครับผมเขาก็จะ ใช้ระบบของมันเนี่ยในการตรวจสอบขององค์กรให้เร็วให้ง่ายยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเป็นเหมือนกับอินเทอร์เน็ตขององค์กรนั้นๆนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมัน ในองค์กรที่เข้าไปเนี่ยส่วนร่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเก็บรายได้จากผู้ใช้ บริการขององค์กรนั้นๆอยู่แล้วนะแล้วก็มาต่อยอดใน LTO Network อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อทำให้มันก้าวไปข้างหน้าได้นะ โปรเจกต์ที่มีในการทำตัว LTO Network เนี่ยจริงๆแล้วเราเข้าใจเราอยากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆสำหรับเราที่เป็นมนุษย์ทั่วไปนะครับผมที่ไม่ใช่องค์กรนะเราเข้าไปทำอะไรกับมันเนี่ยได้น้อยมากนะครับผมที่เราจะทำได้จริงๆก็คือตัว stake เหรียญอย่างเดียวนะอย่างอื่นแทบจะทำไม่ได้นะครับหรือเราจะไป proof of stake ก็ได้นะครับคือไปขุดเองก็ได้นะซึ่งอันนี้ไม่ใช่แนวทางในช่องผมที่จะอธิบายให้ฟังนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะแต่คุณสามารถถ้าคุณมีความรู้ด้านนี้คุณสามารถไปขุดตัวนี้ได้ครับผมโดยใช้ แรมสี่กิกขั้นต่ำนะครับผมแล้วก็ ตัว ฮาร์ดฮาร์ดไดรฟ์นะครับผม เอส เอส ดี สามสิบกิกะไบต์นะครับผมก็สามารถที่จะขุดตัวเหรียญขึ้นมาได้นะ สร้าง node ตัวเองขึ้นมาได้แต่ขั้นต่ำในการทำก็คือ หนึ่งพัน แอล ที โอ Network นะครับผมที่จะไป stake นะ อันส่วนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับผม คือเขาพยายามทำให้เครือข่าย network ของเขาเนี่ยง่ายต่อการเชื่อมต่อกันระหว่าง company company นะครับผมองค์กรต่อองค์กรนะ คือปกติแล้วเนี่ย องค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยจะเชื่อมต่อกันเนี่ยมันจำเป็นต้องต้องใช้บุคคลนะครับผมใช้คนนะอย่างตัวผมอย่างเงี้ยส่งอีเมลไปหาอีกคนนึงส่งอีเมลไปหาบริษัทนั้นส่งอีเมลไปหาบริษัทนี้พูดคุยกันผ่านอ่า ผ่านผ่านผู้คนนะคือเราไม่สามารถที่จะแบบเชื่อมต่อแบบรวดเร็วได้นะครับผมแบบไร้ไร้สื่อกลางนะแต่ตัว แอล ที โอ Network เนี่ยจะพยายามเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่ของบริษัทนั้นบริษัทนี้เนี่ยออกมาที่ที่สามารถแชร์มาในในในลักษณะของความความโปร่งใสได้นะครับผมออกมาออกมาปุ๊บเนี่ยพอบริษัทหนึ่งเอาพอมองปุ๊บเนี่ยเฮ้ยบริษัทนี้มีความน่าสนใจว่ะเขาดึงเข้าไปได้ทันทีนะครับผมคือหมายความว่า พูดคุยโปรเจกต์กันได้ทันทีเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบ แลกนามบัตรกันไม่จำเป็นที่ต้องแบบใช้ตัวกลางที่เป็นบุคคลเข้าไปคุยกันเพื่อลดการไม่โปร่งใสนะครับผมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าองค์กรแต่ละองค์กรนะแม้แต่เมืองนอกนะเอาจริงเมืองไทยเป็นเยอะมากคือเวลาคุณจะเข้าไปในองค์กรไหนก็ตามนะคุณจำเป็นต้องมี เรียกว่าอะไรนะค่าค่าแปรเจียหรือถ้าเป็นในลักษณะการเรียนค่าแปรเจียคือให้ให้ส่วนต่างนะครับผมของที่จะเกิดขึ้นนะซึ่งไอตัว แอล ที โอ เนี่ยจะตัดตรงส่วนต่างนั้นทิ้งไปนะครับผม มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ทำให้แบบว่าผลกำไรของตัวองค์กรนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมมันมี case study ของตัว ของตัว แอล ที โอ Network อยู่นะครับในโปรเจกต์ที่เขาทำ โปรเจกต์เนี่ย ใช้ Dutch Minister Ministry นะครับผม แล้วก็หลายๆโปรเจกต์อ่ะผมมองว่ามันทำให้ลด ลดค่า fee ลดค่าเสื่อมนะครับผมหรือลดรูปแบบที่มีโอกาสที่จะ ใช้จ่ายจริงๆนะลดลงไปได้มากนะครับแล้วก็เขา save เงินได้เยอะจริงๆนะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทำออกมาแล้วนะครับผม หลายๆโปรเจกต์ที่อธิบายเนี่ย คือพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปร่วมนะครับผมในตัวโปรเจกต์นั้นๆนะแล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะคือไอตัวโปรเจกต์ Medical นะครับผม Basilis นะก็คือไอตัวกำไลข้อมือนะครับผมอา Arastos Medical นะครับผม ผมมองว่าตัวนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจโปรเจกต์หนึ่งนะสำหรับตัว Medical นะครับผมที่เอา ลอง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 ศึกษาตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมตัวนี้ผมไม่ได้อธิบายมากกว่านี้เท่าไหร่นะครับผมกำลังรอว่าถ้ามันออกมาจริงเนี่ยมันจะมีรูปแบบลักษณะเป็นยังไงนะ คือเขาใช้ชิปนะครับผมแล้วก็กำไลข้อมือนะครับผมในการตรวจสอบนะ ซึ่งมันมันดูเที่ยงเที่ยงตรงมากนะครับผมแล้วก็รูปแบบของข้อมูลเนี่ยก็จะเป็น Public นะครับผมในตัว แอล ที โอ Chain นะครับ ไม่ได้เป็นข้อเสียเลยนะสำหรับในความคิดของผมนะครับผม ถ้าเจาะลึกลงกว่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณนี้คร่าวๆแหละเพราะว่าสัญญาที่เขาทำนะเป็นรูปแบบของสัญญาอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมไม่ใช่เป็นสัญญาที่แบบเขียนโดยกระดาษอย่างเดียวนะสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ปัจจุบันนี้สามารถใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเอาง่ายๆคือมันเป็น chain ภายในระบบนะครับผมของตัวเขานะซึ่งค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ safe ผู้ร่วมเข้าผู้ร่วมโครงการของเขาได้ ดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะ ถามว่าเราจะได้เห็นโปรเจกต์เต็มๆของเขาใน ปีปีนี้ไหมจะได้เห็นโปรเจกต์เต็มๆอันนึงนะครับผมก็คือ ตัว NFT สองจุดศูนย์ นะครับผมที่ใช้รูปแบบของไทเทเนียมนะครับผม ชื่อของไอตัวโปรเจกต์นะชื่อไทเทเนียมนะครับผม ถามว่าดีขนาดไหนผมมองว่าโปรเจกต์ไอที่มันจะเกิดขึ้นมาในอนาคตของเขาเนี่ย มันจะทำเขาบอกว่าเขาจะ disrupt NFT นะ ซึ่งเราก็ต้องมามองดูนะครับว่าเขาจะสามารถทำได้จริงขนาดไหนนะครับผมในตัวของสามเดือนนี้นะครับเราจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม และในส่วนของสุดท้ายสุดนะครับผม partnership ของเขาคือ Metaverse นะในของของปีนี้เราจะได้เห็นชัดๆนะครับผม อนาคตของตัวนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนนะผมมองว่ามันอยู่ที่ ตัว แพลตฟอร์มนะครับผมหรือตัวองค์กรใหญ่ๆหลายๆองค์กรเข้าร่วมขนาดไหนนะเพราะตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้เหมาะกับเรานะครับผมที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับเพราะว่าเราใช้ศักยภาพของตัว LTO Network ไม่ได้เต็มที่ครับผม อันนี้ผมพูดชัดเจนนะว่าคุณไม่สามารถใช้ เทคโนโลยีของมันได้เต็มที่สำหรับตัวที่เราเราเป็นคนปกตินะเราใช้มันได้ไม่เต็มที่นะครับผม อย่างมากสุดเราก็เปิด node นะครับผมหรือ stake นะครับผมหรือฟาร์มฟาร์ม pool นะได้แค่เนี้ยสามอย่างเนี่ยอย่างต่ำๆนะซึ่ง NFT สองจุดศูนย์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่า เราสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันได้มากขนาดไหนนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะมีส่วนร่วมกับเขานะครับผมตัว stake เนี่ยขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน นะครับผม แอล ที โอ นะหรือราวๆประมาณสองร้อยกว่าเดี๋ยวนะ อ่าฮะสามร้อยกว่านะครับผมสามร้อยกว่าดอลลาร์ก็ราวๆสามสาม สามสาม สามสามเก้า เก้าพันกว่าบาทเกือบเกือบหมื่นนะครับผมโดยประมาณนะ ถามว่าคุ้มค่าไหมผมมองว่าความคุ้มค่าตัวนี้มันไม่ได้วัดกันที่ระยะเวลาเอาไม่ได้วัดกันที่ช่วงเวลานะครับผมมันวัดกันที่ องค์กรล้วนๆเลยนะถ้าองค์กรที่เข้าไปมันเป็นองค์กรที่เรารู้จักนะครับผมอย่างน้อยที่สุดมันก็เพิ่มราคาได้นะแต่ถ้าเป็นองค์กรที่เราไม่รู้จักนะครับผมต่อให้มัน มันมากกว่านี้มันขยับไปมากกว่านี้นะครับผมผมก็ยังมองว่าราคานี้ก็ ยังไม่สามารถขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับในตัวความคิดของผมนะสำหรับใครที่มีความคิดอื่นก็ลองเข้ามา บอกกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมน่าจะสรุปให้ คุณซีโร่ฟังได้ พอประมาณที่น่าจะทำให้คุณเข้าใจพอสมควรนะครับผมอาจจะถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่าส่วนไหนที่รู้สึกว่าขาดตกบกพร่องนะครับผมสามารถบอกกันได้นะครับผมก็จะไปเจาะให้ฟังนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ